ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้ก็มาอู่ต่อเติมทรัพย์อีกครั้งนะครับนี่มาดูเจ้าดำร้อยเอ็ดนะครับนี่ ตอนแรกก็หัวก็ออกลายนะครับตอนนี้กระบะก็เริ่มนะครับนี่ เก็บสีเริ่มจะรอบคันแล้วนะครับนี่ เห็นว่ายังไม่เป็นลวดลายก็ยังไม่ได้แกะสียังไม่ได้แกะตัวติดลายออกนะครับ นี่ช่างก็กำลังไล่พ่นไล่เก็บตามจุดๆอยู่นะครับนี่ ก็นี่ช่างก็แกะให้ดูเลยครับนี่ จะแกะดูก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเลยครับนี่ สีสันครับนี่ครับดูครับนี่ ตอนแรกดูไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับแบ่งช่องแบ่งอะไรเรียบร้อยครับนี่ นี่ครับนี่ช่างก็แกะให้ดูเป็นตัวอย่างครับนี่ สวยงามครับอือหือ ช่างก็บริการดีเหลือเกินครับนี่ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่เดินไม่ค่อยไหวครับปวดขาหลายวันแล้วครับนี่ ถ้าใครมียาดงยาดีก็บอกด้วยครับมีที่นวดดีๆนี่ ดูครับนี่พอแกะออกมาแล้วครับเป็นคนละลายเลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างก็จะเริ่มไล่แกะให้ดูแล้วครับนี่ นี่ครับจากดูไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นลายนะครับนี่ช่างก็นี่ จะเริ่มแกะให้ดูแล้วครับนี่สีสันครับว่าเป็นยังไง ดูไปเรื่อยๆครับนี่ ดูแล้วจะเป็นลายเองนะครับนี่ดูไปเรื่อยๆครับ จากที่ไม่มีอะไรครับต่อไปก็จะเป็น มีอะไรแน่นอนครับนี่ นี่ครับดูครับ ดูจากไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับพอแกะดึงตัวติดเข้าไปครับนี่ดูครับ เป็นรูปเป็นร่างเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งเลยนะครับนี่ดู นี่ครับ แกะให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับนี่ไม่มีที่ไหนถ่ายให้ดูขนาดนี้เลยครับนี่ มีอู่ต่อเติมทรัพย์ที่เดียวแล้วครับนี่นี่ดูครับ นี่ให้ดูเลยครับสีสันสวยงามลวดลายครับ อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีเคลือบนะครับนี่พ่นแค่สี ธรรมดานะครับนี่ แกะลายเสร็จแกก็แกะให้ดูเลยครับนี่ ยังไม่ได้พ่นสีเคลือบนะสีก็ยังไม่ได้ออกเงาเงานะครับนี่ สีตัวนี้เจ้าของแกเลือกเองนะครับเจ้าของบอกโทนสีม่วงนะครับก่อนจะเป็นสีม่วงนะครับเป็นหลายสีมาก่อนนะครับถ้าใครดู สีเหลืองสีขาวครับนี่กว่าจะมาเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับนี่ เราใช้โทนหลายสีครับกว่าจะมาเป็นแต่ละรูปแต่ละร่างนะครับไม่ต่ำกว่าห้าหกสีนะครับนี่ นี่ ก็ต้องเข้าใจด้วยครับแต่ละคันก็รายละเอียดก็ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วแต่ออปชั่นนะครับไอเฉพาะเรื่องสีนี่ก็ลวดลายก็หลายสีแล้วครับนี่ ก็คิดโน่นคิดนี่ก็บวกลบคูณหารนะครับผมว่าไม่แพงแล้วนะครับนี่ ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาคุยรายละเอียดเลยครับนี่ นี่ผมให้ดูตั้งแต่งานสีนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะได้เป็นลายแต่ละลายนะครับนี่ ไม่ใช่ใช้สีน้อยๆนะครับนี่ อันไหนมีตำหนิช่างก็ไล่เก็บใหม่อีกครับนี่ดูครับขนาดเกะแล้วก็ต้องมาไล่เก็บอีกครับเพื่อความเนียนความสวยงามนะครับนี่ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยทำงานลุล่วงนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับช่าง อันไหนที่มองแล้วมันไม่ดีมันไม่สวยก็ครับพยายามทำให้มันดีให้มันสวยครับ นี่ ตอบโจทย์ครับลูกค้า ที่ให้ความไว้วางใจดูนะครับนี่ดู จากแต่ก่อนดูไม่รู้เรื่องนะครับว่าเป็นตัวไหนเป็นอะไรครับสีเป็นยังไงครับพอแกะลงแกะลายเข้าไปแล้ว นี่สีสันสวยงามเลยครับนี่ ลายก็ติดไว้ทั่วคันนะครับแต่ว่าช่างก็ให้ดูข้างหลังก่อนครับนี่ว่าสีสันออกมาประมาณไหนนะครับ เจ้าดำร้อยเอ็ด นี่เลยครับนี่สีสันครับดู ดูฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับไอ้ฝั่งฝั่งซ้ายเกะแล้วนะครับเหลือฝั่งขวาครับดูดูไม่ออกเลยนะครับนี่ ไอ้ดูที่เกะแล้วครับนี่สีสันสวยงามเลยครับนี่ ดูครับ นี่ดู ซ้ายขวาก็ต้องปิดให้เท่ากันนะครับนี่ ดูยังไงให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับดูแล้วว่ามันใกล้เคียงคือ ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับไม่ใช่ว่ามันติดสีซัวครับซ้ายขวามองไปแล้วไม่เหมือนกันนะครับ ติดยังไงให้มันเหมือนกัน ถึงไม่เหมือนกันแต่ว่าให้มันคล้ายที่สุดนะครับนี่ ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับดูนี่ ดูครับ เทพจะยกซ้ายขวามาไว้ด้วยกันนะครับนี่ฝีมือ สุดยอดเลยครับนี่ ดูครับ ดูแต่ละรูปครับ เหมือนกันเปี้ยเลยครับแทบจะก๊อปปี้กันมาเลยครับนี่งานฝีมือนะครับงานติดนะครับ ไม่ใช่ว่างานยกมาเปะแล้วพ่นสีเลยนะครับ งานมือนะครับเปะทีละชิ้น ไล่ทีละเส้นครับดู ดูครับนี่ ถึงอาจจะไม่เหมือนแต่ว่าให้มันคล้ายที่สุดนะครับนี่ ผมบอกว่าใช่เลยนะครับนี่ ไม่ใช่แค่เหมือนนะครับนี่ เปียบเลยครับซ้ายขวา นี่แหละครับเขาว่าประสบการณ์ครับนี่ ฝีมือด้วยก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับนี่ ใคร
เอาวันนี้วันนี้ไม่ไปหาหมอนวดนี้
วันนี้ หมอนวดบอกว่าวันเว้นวันครับนวดติดต่อกันหลายวันไม่ได้
ทำไมเดี๋ยวมันจะตายใช่ไหม
มันจะรับไม่ได้สิ นวดแต่ละทีไม่ใช่ธรรมดา
นึกว่าอะไรมันจะมีของตายด้วยนั่น
ว้าย ไอเราแหละสิรับไม่ได้แล้ว พูดเรื่องหมอนวดนะครับไม่ใช่นวดนะครับนวดเส้นครับ อย่าไปคิดมากนะครับนวดเส้นครับพอดีผมเส้นยึดครับนี่ อย่าไปคิดถึงไอ้นงนวดนะครับไม่มีแล้วครับนี่คนไทยนี่ แบบคนรักครอบครัวครับอืมไม่มีนอกลู่นอกทางครับไม่เหมือนช่างนี่ ช่างก็นี่ครับคนรักครอบครัวเหมือนกันนี่ ดูครับนี่ดูครับประสบการณ์นะครับนี่ จากไม่เป็นรูปเป็นร่างพอแกะไปครับนี่เหมือนกันเปรียบเลยครับซ้ายขวา ให้ดูเอาครับนี่ดูครับทำไม่มีประสบการณ์จริงๆครับทำไม่ได้นะครับนี่ดู ต้องใช้ประสบการณ์ล้วนครับนี่ มันอยู่ที่ความคิดด้วยครับว่าจะเอาแบบไหนครับแต่ละคันช่างก็จะออกแบบสีไม่เหมือนกันนะครับอาจจะดูคล้ายๆครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับนี่ แล้วแต่ช่างเขาจะใส่ศิลปะเข้าไป ว่าทรงนี้รูปร่างใหญ่ประมาณนี้เอาสีสันประมาณไหนครับนี่ ก็แล้วแต่ช่างนะครับนี่เราบอกไม่ได้ครับให้เจ้าของรถเลือกแค่โทนสีครับว่าจะเอาโทนสีแบบไหนเนาะ แต่ว่าลวดลายก็ช่างก็เป็นคนคิดให้ครับนี่ ก็ช่างคิดตามแบบรถนะครับนี่รถทรงประมาณนี้ครับนี่เอาสีแบบไหนให้มันเข้ากลมกลืนกัน นี่ครับ ใช้โทนสีแบบไหนสีกี่สีครับอย่างโทนสีม่วงนี่ช่างก็คิดแล้วครับนี่ว่าจะเอาสีไหนบ้างอะไรบ้างครับนี่ มันไม่ใช่ธรรมดานะครับคนเป็นช่างนี่ครับ นี่ต้องเข้าใจแกด้วยนะครับนี่ เผื่อเอามาสีนู้นเอามาเข้ากับสีม่วงแล้วไม่เข้ากันนะครับนี่มันต้องเลือกสีให้ถูกนะครับนี่ ดูไปแล้วสวยงามครับนี่แต่ช่างแกประสบการณ์สูงครับดู เป๊ะๆเลยครับสีสันสวยงามในขนาดมันลงสีเคลือบนะครับนี่ยังออกมาเงาประมาณขนาดนี้แล้วครับนี่ ถ้าลงสีเคลือบไปครับมันจะชูสีเยอะกว่านี้อีกนะครับนี่ นี่ครับ ต้องอาศัยฝีมือช่างเหมือนกันนะครับนี่ บอกแค่โทนสีมาครับช่างก็เอาสี อื่นเข้าไปครับให้มันชูสีม่วงออกมาแล้วสีที่ติดเข้าไปก็ให้มันโดดเด่นออกมาด้วยครับนี่ ไม่ใช่ว่าวางสีเข้าไปแล้วมัน มองแล้วดูไม่สวยครับนี่ มองอันนี้มองดูสวยครับนี่สวยงามครับนี่ เข้ากันนะครับสีกับสีม่วงครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับนี่ ประสบการณ์นานก็มองทะลุปุโปร่งหมดแล้วครับนี่เอาสีไหนลงอะไรยังไงเนาะ นี่ ครับดู วันนี้ก็ งานแกะสีก็น่าจะเสร็จแล้วครับนี่ ก็เหลือสีเคลือบครับเหลือช่วงล่างครับนี่อีกไม่นานนะครับนี่ของร้อยเอ็ดครับยังไงก็ทักมาคุยกันมาสอบถามกับทางอู่เลยนะครับนี่ ครับคลิปนี้ยังไงขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ